สวัสดีค่ะ เค เค Kanchana เจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆวันนี้นะคะ เค เค พาเพื่อนๆนะคะมาชมต้น มะกรูดนะคะ เนื่องจากนะคะสามวันที่ผ่านมาก็จะมีฝนตกลงมานะคะ เพื่อนๆเลยทำให้นะคะ ต้นมะกรูดนะคะที่ เค เค ปลูกเอาไว้ในสวนนะคะตอนนี้ก็กำลังนะคะผลิ ใบนะคะ แตกใบนะคะอ่อนๆออกมาเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆเช่นกิ่งนี้นะคะ ใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆมีคุณประโยชน์นะคะมากมายมหาศาลเลยนะคะเพราะว่าเป็น เครื่องสมุนไพรนะคะของไทยของประเทศไทยเรานะคะที่มีชื่อเสียงนะคะโด่งดัง เนื่องจากนะคะเป็นส่วน ประกอบนะคะส่วนผสมของ เครื่องแกงต้มยำนะคะซึ่ง ทางโรงงานหรือว่าบริษัทนะคะต่างๆในประเทศไทยนะคะทำการ ส่งออกนะคะไปขายอย่างต่างประเทศนะคะใบมะกรูดขิงข่าตะไคร้นะคะนับเป็นพืชสมุนไพรของประเทศไทยนะคะที่มีชื่อเสียงมานมนานนะคะเพื่อนๆเพราะว่านอกจากเราจะใช้ประโยชน์ของใบมะกรูดนะคะในการทำนะคะอาหารในการปรุงอาหารชนิดต่างๆเช่นไม่ว่าจะเป็นลาบน้ำตกหรือว่าต้มยงต้มยำนะคะเพื่อนๆต้มยำกุ้งนะคะเป็นต้น ก็ นะคะเพื่อนๆเคเคปลูกเอาไว้นะคะต้นมะกรูดต้นนี้นะคะปลูกเอาไว้ นานมากๆแล้วนะคะเพื่อนๆประมาณสักสิบปีเห็นจะได้นะคะเพื่อนๆเพราะเคเคมาอยู่ที่หมู่บ้านหลังนี้ก็สิบ ประมาณสิบห้าปีแล้วนะคะเพื่อนๆนะต้นมะกรูด สวนแห่งนี้นะคะไม่ใช่สวนของเคเคเพื่อนๆแต่ เป็นสวนที่ เหลือนะคะจากการ ตัด นะคะแบ่งที่ไปขายนะคะเป็นที่ดินของโครงการนะคะก็เลย มาปลูกนะคะต้น มะกรูดนะคะหรือว่า ผักสวนครัวนะคะเอาไว้นะคะเคเคก็ปลูก ต้นมะกรูดนะคะเอาไว้สองต้นนะคะเพื่อนๆนี่คือต้นที่อยู่ ต้นที่อยู่ด้านนอกนะคะเพื่อนๆดีใจมากๆเลยค่ะเพื่อนๆกลับมาถึงบ้านแล้ว นะคะก็เห็นต้นมงต้นไม้ของเราเขียวชอุ่มนะคะผลิดอกออกผลนะคะนี่คือ ต้นมะกรูดและก็ใบมะกรูดอ่อนนะคะเพื่อนๆใบมะกรูดอ่อนใช้ในการ ทำพะแนงหมูพะแนงไก่นะคะพะแนงเนื้อนะคะเพื่อนๆอร่อยมากแล้วก็มีกลิ่นหอม ใบมะกรูดอ่อน เหมาะที่จะนะคะนำมา หั่นนะคะละเอียดยิบเลยนะคะไปโรยลงบนนะคะอาหารที่เราทำเช่น พะแนงเนื้อนะคะพะแนงไก่พะแนงหมูเป็นต้น นะคะเพื่อนๆเคเคไม่ต้องซื้อนะคะ พืชผักสมุนไพรหรือว่าพืชผักสวนครัวเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่า เคเคก็อยู่คนเดียวก็ปลูกไว้สองสามต้นนะคะเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าเคเคนี่คือสมบัติของเคเคนะคะ เป็นการ ปลูกต้นใบมะกรูดนะคะไว้ทำ ต้มยำนะคะเพื่อนๆใครที่ต้องการใบมะกรูดอ่อนนะคะมา ขอแบ่งจากเคเคได้นะคะเดี๋ยวเคเคจะ ตัดไปฝากเพื่อนๆนะคะ นะคะก็ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆ เค เค ต้องขอจบนะคะลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ชมชมต้นใบมะกรูดเร็วๆนะคะเพื่อนๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมนะคะสวัสดีค่ะ